ปุ้ยหางนี่นะครับ งามแฮงหางนี่ ปุ้ยหางไม่ว่า
ผมว่าระหว่าง
กลุ่มคาอยู่ครับกลุ่มคาฝนอยู่ ก็รอก็รอ
ไปไปละเลยไปจับ
ไปไปเฮ็ดหางไม่ได้ไป ฝนมาแฮงนะครับ
อยากจะเข้า
มันก็เกาะลูกมันไว้เกาะน้ำมันไว้เนาะ แข่งกันคือยังโบราณมันวายนี่ครับ เพิ่นว่ากันเอาเมี่ยมฝนตกเมี่ยมมันบินบ่ได้มันบินบ่ได้ยังไงครับมันบินอยู่ <laughs> ไปแล้วครับคนไฟบิน <laughs> นี่แหละครับเพิ่นว่าเอาเมี่ยม ฝนตก <laughs> แล้วหนาวครับพ่อแล้วหนาว สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนี่ก็อยู่กับช่องชมทุ่ง Channel ครับผม วันนี้พามาลอดทงครับ ฝนตกครับ เห็นมิ่มไหมครับ ฝนตกก็เลยเฝ้าหากันมาเอาครับ ย่านมัน กินน้ำมันเหมือนครับสิบ่ได้ มาเลี้ยงงัวเห็นไหมครับ บ่ได้เอา ก็เลยว่าเอางัวเข้าคอกไว้นั่นก็เลยพากันลงมาเอามิ่มครับ ฝนลงเม็ดแล้วครับ เบิ่งมันสิดูดกินน้ำมันเบิดไป ใส่ เห็นไว้ใส่ละ บ่แม่นเขาเอาเรา <laughs> ฝนกำลังมาครับ สิ สิได้ เอาซ้ำใด ฝนสิห้ำก่อน ฮะ เดี๋ยวให้เบิ่ง ฝนสิห้ำก่อนครับ ใส่ โอ้หุ่น กล้องก็สิเปียก เบิ่งครับ โอ้เป็นได้หัวดีว่ามนทั้งหน่อยครับ เบิ่งกันนะ คือบ่ คันสิบ่เอาก็ย้านฝนตกมันพากัน ดูดน้ำหนีครับ เลยจำเป็นต้องเอา มื้อนี้ก็ใส่กาบมะพร้าวคือเก่าครับ เป็นตัวไล่ จุดนั้นเป็นควันครับ นี่ครับ แถวบ้านผมก็มีแต่อยู่น้ำป่าไม้หลามสิแหละครับมิมบ่ได้เข้าไปในป่าไม้ใหญ่ มาเลี้ยงงัวเบิ่งน้ำ เห็นกันเอางัวเข้าคอกยังได้มาเอาครับ ที่แรกว่าสิบ่มาเอาเลยครับ ฝนตก ย่านมันนั่น <laughs> ย่านมัน พากันโดดกินน้ำมัน เสียดายมันครับ มันสิคุ้มค่าบูฝนมาเอาครับ มีน้ำเพราะบูฝนมาเอาบ่ กาว <laughs> กาวว่าเอาตึก ตึกฝนกัน <laughs> ครับ ดาวเบิด เพิ่นครับทางเพิ่นเพิ่นเผาเพียง เพิ่นเฝ้าน้ำ ฝนคือกัน พอดีครับ ตก มาใส่ให้หญ้าปงพอดี มาแล้ว มันคือเกาะ อันนี้มันดีเด้ มันฝนสิมาเนาะ ฝนสิมามันสิเกาะโตกันอยู่ดีอย่างครับ มันบินบ่ได้ ฝนตกใส่ปีกมัน
ใช่ โอ้แตก
เป็นเปล่ามันสิแตกเลย นี่ครับ หญ้ากำลังเริ่มปง อู้เอามันบ่ได้ นี่
ไม่ได้พวกเขา
โอ้ บ่ลาดปูนครับ มันสิมีน้ำบ่
นี่อยู่
เอามันเพิ่งเฮ็ดตัวนี้
นี่เฮ็ด
เป็นงามอยู่ครับ ครับ งามอยู่งามอยู่
ต้องเป่า ตอนนั้นดึงแม่พวกเนี้ย ดึง
โอ้
มันดึงมันดึงกันนี่พวกเขา นี่พวกเขาอ่อน
มันหน่อย
ไม่เขาจับมานี่ไหมจับพวกขาดเลย นี่กินเลยครับ
เรื่อยๆ
นี่มันกอดมัน
ปล่อยมันไปตั้งแต่แล้วอะ
เก็บ พวกนั้นใส่ถุงไว้
ไปไหมกาวเปล่า มันสิเปียกก่อน
ใส่ถุงไว้นะเปิดตามเลย
ได้อีกครั้งหนึ่งอยู่เลย ไปครับได้แล้วครั้งหนึ่ง นี่ครับ อีกครั้งหนึ่ง ได้ อยู่ใกล้ใกล้ใกล้กันนี่วะ ไปครับอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ใส่
ไม่เกี่ยวใส่
ใบแกงก็ปิวที่ตัวไม้ไม่ว่ามาเลย <laughs> ไม้ไม่ว่าครับ ไงปะ ใส่ทั้ง
นี่นะ
นี่ครับ
อ้างหมก อ้างหมกบา
ทั้งนกเกิน
ใส่
ผมยังไม่ได้เห็นครับ
อู้นข้างโรงพยาบาล
อ๋อมันอยู่ซื้อห้างนกอยู่
หาทำเลเงินก็ไม่เห็นพูด ถูกมาก
ผลมายังแล้วครับ เอามิมแบบเปล่าๆ กันว่าเอากัน เสียดายครับ เอาไปคั่นเติมกันให้มันได้เต็มขวดครับ
ผมไม่รู้อย่างนี้
อ่ะ
ผมไม่รู้อย่าง
เข้าไม่ไหมเนาะ ทั้งนี้คนก็หาหลายครับ คนนั้น นะครับ โอ้โหฟ้าห้องฝนตกมาแห้งแล้วครับ ลมแห้งว่ะ อยู่บ้านผมกับเพิ่งเริ่มตกเมื่อคืนเนี่ยครับอยู่เสลภูมิเลย เพิ่งตกเมื่อคืนคืนแรก วันนี้มันมายังเว้นเลย มายังเว้น โอ้งามยวงนี่ เอามันขึ้น กอดโตดอยู่ดีเด้อ
ของผมเนาะ
คือฝนครับ บ่ยอมออกจากทางเลย มาแล้วครับมาแล้วโอ้หางใหญ่กว่าหางนั้นครับ หางนี่งามอยู่ระวังเลยนะ หญ้าแข็งกันดิ หญ้าสิแทงมันดี
นี่มันอย่างนี้ นี่มันอย่าง
อ่ะ บุ้ยหางนี่นะครับ งามแฮงหางนี่ บุ้ยหางใหม่ว่า
ผมว่าระหว่างคนแห้ง
กุ้มค่าอยู่ครับกุ้มค่าฝนอยู่ ก็รอก็รอ
ไปไปละเลยไปจับผมไปผมมาแล้วผมมาแล้ว
ไปไปเฮ็ดหางใหม่ละไป ฝนมาแฮงแล้วครับ
ยันเข้าห้องป่ะ
ทำเวลา <laughs> โอ้เม็ดใหญ่เด้อ ฝนเม็ดใหญ่ครับ
เอาทำไมมอดตัว
เม็ดใหญ่มากเลยฝน อืมกระตาว่าสิความ
หรอ ผมว่าหรอ
เอาแกงก็ฝนนี่เลยครับ
ทงยางวะ
อ่ะ
ไม่ได้ทงยางแล้วเนาะ
มันไม่ได้ถึงน้ำบ่
ฮะ คือก็
คุณครับฝนปื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบัวนับไป ไปบัว ไปบัวปลูกกัน
ทุลักทุเลเลยครับ
ไปบัวกันทำ
แต่พอเราไปบัวครับ เออ โอ้ยฝนไหมครับ สุดยอดฝน เพิ่งตกแห้งเดียวแรกเนี่ยครับ เม็ดกันไง เอา
ไปไปไป
เดี๋ยว ไปครับ ไปหลบฝนจะเข้านะครับ ที่ขึ้นเมียบ้านได้ไหมครับนี่ <laughs> ฝนตกแห้งกว่านี่ เดี๋ยวไปหาหลบฝนจะเข้าครับจะมาเบิ้งน้ำกันไหมเหลืออีกครั้งหนึ่งครับพอได้เอา ไอ้ฝนเสายังหน่อยครับไปเบิ้งน้ำกันไหมครับผม มาครับตัวครับ <laughs> ฝนตกก็เสาครับ นี่แหละเพื่อนว่าเอาเมี่ยมฝนตกมันจัง แข่งกันจังบ่บินออกมา <laughs> คนก็หนาวคนครับ ตกแห้งกูดอก ทั้งนี้ทั้งนี้น้อยครับ เดี๋ยวลงมาแล้วเพราะกระเทือนครับไม่ได้เอา เอาเติมกันครับ เดี๋ยวห่อนมือนั้นสิ สิอยู่เหรอบ่ เออมันสิมีน้ำบ่ ตาเต่าแบบก็ใส่ควนเลยครับ เป็นยังไง มีน้ำบ่ น้ำว่าติดกล้องครับ เบิ่งครับพ่อเราก็ตั้งหนีบ ขนาดเฝ้าวันไหนก็บ่ทันฝนครับ คนไทยก็สั่นบับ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 อยู่ <laughs> หนาว ฝนแรกของ ศรีลภูมินี่ครับ เอามิมฝนตก แน่ๆ เอามิมฝนตกเพิ่นว่าเอาง่ายครับมันบ่บินได้เฮาว่า มันสิเป็นจังโบราณเพิ่นว่าครับ นี่แข่งกันอีหลีตัวล่ะ มัน แข่งกัน
อยากจะเข้า
มันก็เกาะลูกมันไว้เกาะน้ำมันไว้เนาะ แข่งกันคือจังโบราณเพิ่นว่าอีหลีครับ เพิ่นว่ากันเอาเมี่ยมฝนตกเมี่ยมมันบินบ่ได้มันบินบ่ได้จังได๋ครับมันบินอยู่
ที่น่ะ ว่ากินอยู่
มันดูดกินแล้ว ฝนมา มันก็สิดูดกินแต่เมื่อคืนตัว เมื่อคืนก็ฝนตก ยื้อหนาว ไปครับ
ที่บ้านที่นี่
มามา ไปครับหนาวอื้อ เบิ่งครับบรรยากาศ ฝนตก โอ้ย
นี่หน่อย
เตะ
นี่หน่อย
ครับ โอ้บ่เต็มเลยเนาะก็ยังมันดูดออก ฝนกระตกป่ากับห้อง ไปครับ จังเบิ่งกันครับ ไว้เมียบ้านก่อนครับผม ได้สามครั้งแล้วครับตอนนี้ ขึ้นเมียแล้วครับ มาครับพี่น้อง พากันว่าเขาโฮมอยู่เด็กน้ำมือสั่นเดือดๆอยู่ครับ หนาวแห้ง เนี่ยผลงานเขา สามครั้ง
ไปตรงนี้ข้างนึงก็
อีกครั้งหนึ่งครับ
ข้างข้าง
นี่ อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งนี้นะครับบื้อหนาวไปเบื้องครับ เดี๋ยวอันนี้ไปนี่ครับ นี่ห้องไปนี่ไปแล้วครับก้นไฟบิน <laughs> นี่แหละครับเพื่อนว่าเอาไม่ยอม ฝนตก <laughs> ก็หนาวครับพอแล้วหนาว แต่ผมกับมือสั่นเดือดๆอยู่ ทางสุดท้ายครับ จะเป็นยังไงห้างนี้ มีน้ำวะ มันฝนตกเริ่มตกตั้งเมื่อคืนเลยครับ ว่ามันดูดน้ำกินนี่เลยบุ ครั้งที่สามเอามันเนี่ยบ่ค่อยมีน้ำเลย ครับบรรยากาศ เพื่อนเขาหน้าปังครับ ผู้เขา กายตายแล้วมันก็อยากให้ฝนตกครับ ผู้ได้ว่านไม่เงิน บ่อยากให้ตก หนาว ทางนี้พอเราเขียนไว้ครับ แล้วนี่ถ้าเกาหน้ามันดีครับ ที่ดีมันได้ หนองน้ำธรรมชาติมาเขามางมหอย ตกก็จังน้อยหญ้าเกิดครับ คนเลี้ยงว่าสบาย แล้วยายเบิ้งเลยครับ นอนมองแล้วไทยเบิ้งอะไรครับ หน้ากล้องมันร้ายครับจุดน้ำ มาครับฮอดแล้ว อันนี้บนค้นไฟบินนี่ครับ นี่ ค้นหามี เฮ้ยอยู่ไหนวันนี้ก็ยังเห็นมันอยู่ ไป ตรงไหนวะ เออ
บ่มียาสูบด้วยบ่มีเอานั่นมากวนไฟ แม่นบ่
เมียโนโนเอามันคือเป็นจังซั่น
มันห่างเลย ที่มันมีน้ำบ่
มัน
มีอยู่
มันคือเปลี่ยนจังซั่น
แล้วมันห่างแล้ว เอาลง
มีน้ำบ่เอารถ แล้วแล้ว
แม่นบ่
เดี๋ยวเพิ่นหาครับบ่ได้เอาขวานเอาหยังมาเลยครับนี่ อันนี้มันบังความสิคือว่า สิบ่ได้ แล่นไล่กันเหรอ เบิ่งนำกันครับ เป็นจั่งใด หางเฒ่า มันอยู่โดนแล้วเนาะ นี่พอแล้วนะครับ หางเฒ่าอันนี้ก็ห้องน้ำนี่ครับ คุณย่าอู้ยย่านี่นี่ หญ้าเขียวปื้อๆหกป่านนี้ก็ยังมาซองเห็นมันอยู่ โอ้ครั้งนี้ไงก็ทุกครั้งเดียวได้มื้อนี้นี่ครับ แต่ว่าน้ำมันอยู่เป็นจั่งใดเฒ่าโล หางแก่แล้วครับ ปาน เฮ็ดผึ้งเฒ่ามีบ่น้ำ
มีจอมนี่
หึ
มีเป็นจอมนี่
นี่หางใหญ่ซื่อๆครับนี่ <laughs> เนี่ยครับ หางใหญ่ซื่อๆโอ้มีหยังเดี๋ยวนี้
โอ้
เห็นเหรอ
มีอยู่หน่อยมีใครก็ทางนั้นอยู่
ผู้ใดว่าเอาเมียมน้ำฝนตกบินบ่ได้เบิ่งนะครับนี่ มาเอาให้เบิ่งแล้วนี่ เอ้ยเอ้ย เอ้าหน้าคือเป็นจังซั่นมันยิ้มบ่แบบ
ยิ้มนี่แก่เลย
ยิ้มยิ้ม
โอ้ยแต่มัน ช่วงเมาช่วงนั้นเนาะมีน้ำอยู่ ช่วงเมาช่วงนั้นเนาะ
ฝนเช้าเหรอครับ คุณผู้ใดว่าเมียมบินบ่ได้ยามฝนตก
แต่เป็นยามนั้นเนาะ
ก็ยังอี
นี่ไหมน้ำ
เต็มเนาะ
เออ มันห่างหรอก
ห่างแล้วครับ
แต่ว่ามีอยู่น้ำมีอยู่
แต่ว่าเอาไปเติมกันครับไปครับขึ้นไป
ใหญ่ใหญ่
เออ หางใหญ่
เดี๋ยวนี้บ่มีวะ
โอ้ขึ้นจังไดเลย ฝนเช้าแล้วครับ เอาแล้วแล้วยังเช้า ไปครับมัน เออย่างกลับไปเที่ยงน้ำนะครับ ยังเบิ่งน้ำกันไหมครับผม มาครับ ยางมาหอดแล้วนี่หางล่าสุดเนาะหางที่สี่ ใหญ่ซื่อๆเอาไปประดับเฮียนครับหาง ไอ้หอยไปเฮียน แต่มีหนามอยู่ครับมงลาดปูนนี่มันมีหนามอยู่เนาะ
มี ทางไหนก็มี
เออเนาะ
เออ
มันต้องบ่
มันโจกออกก็ทันเบิด
บ่ สมกับหางใหญ่ดิ
อืมถ้ามัน
มันเถ่าแล้วครับ
ถ้ามันบ่ทันเท่าบ่ ห่วยมันก็สิเต็มไปเบิดนั่นแหละ
นี่ครับเอาเมี่ยมฝนตกมีสี่หางครับ มืด นี่มีสี่หาง เอาพวกนั่นขึ้นก่อนเนาะ นี่สี่หางกันคือหางนี่นะครับนี่ มันคือหางนี่นี่เอ้ยสุดยอดนี่แหละ
การกิน
คือหางนี่งามครับ
เอาลงไปเอาลงไปก่อน
เอาเอาลงหน่อย
ตามตัวไม่อีก
เพื่อที่หอดบ้านเนี่ย อ่าฝนตกมาอีก บ่เปียกเลยบ่ เอาเร็วๆวันเสาร์ตกไหมครับ เงือดฝนบ่ คือว่าตกลงแห้งกว่านี้นะ ตกกวนคนซื่อ
นี่แหละหัวหัวน้ำน้ำนี่ น้ำดีกว่านี้ นี่น้อยนะ
คือ
นี่นะ น้ำเต็มมูรูเลยเนี่ย ยังบ่ทันลาดปูนบ่ทันได้ลาด
พวกหางน้อยๆมันดีเนาะ หางเข้าใหม่ดินี่ มุก พอสองอาทิตย์ไปบ่พอดอก
บัวบัวสองอาทิตย์ได้เลย
สองอาทิตย์ต้องเป็นด่างแล้วเนาะ
มันจะหาหกหมื่น อันนี้อาทิตย์นึง มันจะลาดปูนโอ้แตกเลย
แม่นบ่ อันนี้บ่ได้พออาทิตย์นี้ครับมันเข้ามาใหม่ อันนี้นี่ บางอาทิตย์กว่านี่ เหลืออาทิตย์หนึ่ง
ไป
ไปครับบัดนี้ คลิปนี้มาเอาเมี่ยม ท่ามกลางสายฝนในเบิ่งครับผม คันบ่มาเอาก็เสียดายนะครับ คลิปนี้ก็มานอยู่ครับได้สี่หางครับผม วันนี้พากันขึ้นเมียครับหาอาบน้ำครับ พากันหนาวสั่นบับๆอยู่ครับ ครับผมกันไปเบิ่งน้ำกันครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านกัน